คุณผู้ชมคะจตุพร ณ ลำพูนนักเทนนิสวัย ยี่สิบสอง ปีที่โดนแบน สิบแปด เดือนจากกรณีถูกตรวจว่ามีส่วนพัวพันกับการพนันนั้นออกมายอมรับกับไทย พี บี เอส นะคะว่าเคยลงทะเบียนเล่นพนันออนไลน์เมื่อหลายปีมาแล้วค่ะแต่ว่าการถูกลงโทษครั้งนี้อาจจะเป็นเจตนาเชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อสร้างความตื่นตัวให้กับวงการเทนนิสซึ่งมีแนวโน้มในเรื่องของการพนันมากขึ้นค่ะ จตุพร ณ ลำพูนนักเทนนิสมือไร้อันดับชาวไทยถูกลงโทษห้ามแข่งเป็นเวลา สิบแปด เดือนและปรับเงินประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะโดยที่ ที ไอ ยู ซึ่งเป็นหน่วยงานตรวจสอบการพนันในวงการเทนนิสที่สหพันธ์เทนนิสนานาชาติตั้งขึ้นมาพบว่าจตุพรมีการลงทะเบียนการพนันออนไลน์ค่ะซึ่งถือว่ามีความผิดตามกฎที่ ไอ ที เอฟ ได้ประกาศห้ามนักเทนนิสผู้ตัดสินและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเล่นการพนัน จตุพรเชื่อว่าเขาเป็นหนึ่งในกรณีที่ ไอ ที เอฟ ต้องการให้เป็นตัวอย่างและเป็นการปรามนักเทนนิสอาชีพซึ่งหลายคนกำลังถูกจับตาในขณะนี้ค่ะ
ผมเข้าใจว่า มันมีการ เอ่อช่วงช่วงช่วงปีนี้มันมีการล้ม พนันเทนนิสกันเกิดขึ้น แล้วก็ มันทำให้ ทาง ที ไอ ยู เนี่ยต้องต้องต้องออกมามีมาตรการหรือว่า มาเอาจริงกับกับการ ต่อต้านการคอร์รัปชันเทนนิสนะฮะผมก็เป็นหนึ่งในผมผมอาจจะคิดว่าเป็นหนึ่งใน คนนั้นที่ที่เขาต้องการที่จะ เชือดไก่ให้ลิงดูอย่างที่หัวข่าวพาดนะครับใช่
จตุพรยอมรับว่าเคยลงทะเบียนเล่นพนันออนไลน์นะคะแต่ได้ถูกยกเลิกไปแล้วหลังจากที่ ที ไอ ยู เข้ามาตรวจสอบเมื่อปี สองพันสิบห้า แต่ว่าการลงโทษที่เพิ่งจะมีการประกาศเริ่มต้นแบนวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นทำให้เขาคาดว่า ที ไอ ยู และสหพันธ์เทนนิสนานาชาติต้องการให้นักเทนนิสอาชีพตระหนักมากขึ้นค่ะ ซึ่งหลังจากพ้นโทษแบนจตุพรยังตั้งใจจะกลับมาแข่งขันโดยขอเริ่มต้นใหม่จากบทเรียนสำคัญในชีวิตครั้งนี้
ผมก็คงตั้งใจแข่งในประเทศแล้วก็อาจจะพัฒนา ช่วย นักเทนนิสหรือว่าวงการกีฬาได้บ้างบางที เราอาจจะตั้งใจอะไรมากเกินไป จนทำให้เรา คิดไปอีกมุมหนึ่งว่ามันมันต้องใช้ทุนในการออกแข่งแต่ว่ามัน จริงๆมันไม่มันไม่ใช่ทางที่ดีเลยครับผมว่า อาจจะกลับมา เริ่มต้นใหม่อะไรหลังจากที่โดนโทษแบนไป
ปัญหาอย่างหนึ่งของนักเทนนิสที่เข้าไปพัวพันการพนันนะคะจตุพรสะท้อนว่าอาจเป็นเพราะมองว่าเงินรางวัลไม่มากพอหรือมีสาเหตุจากธุรกิจเข้ามาครอบงำแต่สำหรับวงการเทนนิสขณะนี้ก็มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดโดยสหพันธ์เทนนิสนานาชาติมีการทำความร่วมมือกับเว็บไซต์การพนันหลายแห่งเพื่อส่งข้อมูลให้ตรวจสอบค่ะ